หรือบัตรโทรศัพท์หน่อยครับ ขอบัตรขอซื้อบัตรโทรศัพท์ของเขา พนักงานในเคาน์เตอร์เขาก็ว่า เอาเป็นสลิปไหมครับ เอาเป็นสลิปไหมครับ เฮ้ยเอาเป็นสลิปไหมคะผู้หญิงเนาะคายเนาะ เขาก็ยื่นงงเฮิงเติบ คิดอยู่ในใจว่ามันบอกผิดว่ามันอาจจะเอิญกูก็ได้ ว่าออกมาอีกรอบช่อง เอาสลิปไหมคะวะ ห่วย คิดในใจกูมาซื้อบัตรโทรศัพท์คือจะมาขายสลิปให้กูว่ะสบายดีเจอกันนี่แหละครับบ่าวนา Channel เออ เปลี่ยนจากบักนา Channel มาเป็นบ่าวนา Channel เนาะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะอย่าลืมเข้าไป Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนา Channel ในเด้อ มื้อนี้บ่าวนา Channel สิมากินปลาหมึก ว่าสิกินเบิดหรือบ่ปลาหมึกสิบไม้เนาะ น้ำแจ่วซีฟู้ดนี่ซีฟู้ดนะยั่วๆน้ำลายกันเลยเนาะพี่น้องปองไปสุขุสุคน เอาบัดนี้ก็สิบ่ลายห่างได้ก็สิใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อ นี่มาลาดลาดเลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะลาดเลยเนาะลาดเลยนี่นะ สิบไม้สิบไม้ อืม ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเด้อ พอได้ออกไปข้างนอกก็ระวังเด้อปกติเองนำเด้อพี่น้องปอกไปสุขุคนเลยนะมาไม้หนึ่งผ่านไป อืม กุดดีพี่น้องครับ ครับครับ อืม เอาไปหนังมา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  อืม สุดๆยอืม สองไหลให้เลย อืม หมายถึงใช่แล้วเนาะ หมายที่สองมัน อืม แซ่บผัก อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ให้ใคร ถูก กำลังใจ ทุกไลค์ทุกแซ่ ก็คือ ทุกหนึ่งกำลังใจส่งมาให้ บ่าวนา Channel เนาะ บ่าวนา Channel จะมีกำลังใจเนาะ เฮ็ดหลายคลิปให้พี่น้องบอกไปสู่ทุกคนเบิ่งเนาะ เฮ็ดไปเรื่อย บ่าวนาก็เรียกบ่าวนาก็ได้มาอยู่กรุงเทพฯหลายปีเนาะพี่น้องเนาะสู่ทุกคนเนาะ สิบกว่าปีแล้ว สิมึงยางอาจสิเว้าแบบสมมุติเปื้อกับไพ่น้ำกะขอโทษขออภัยเลยเด้อ <coughs> มันก็มีบางเนาะของเฮา ท้องใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศไทยมาในสิบสองปีเนาะ มาเฮ็ดงานเขาแรกอยู่ ที่ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแรก ฉันในชีเราชีเราให้ฟังน้ำกินกินไปน้ำ เราให้กันฟังไปน้ำเนาะ งานเขาร้านก๋วยเตี๋ยว มากรุงเทพเขาแรกครับไข่ช้ำพี่น้องเลย ตัวน้อย มาแต่อายุสิบสิบสี่ปีเนาะ วันนั้นมามาแต่อายุสิบสี่ปี มา มาโดยบ่บอกไพ่เด้มาหอดเอื่อยก็เห็นเอื่อยก็ตกใจก็เลยอยู่เอื่อย เออส่งไปงานก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดงานก๋วยเตี๋ยวอะ เอื่อยประมาณ หกเจ็ดเดือนแหละจำบ่ผิด ออก ออกก็มาอยู่ ร้านรองเท้าร้านเกิบ อยู่บ้านไกลๆเอื่อยเด้ วันนี้สิมาเล่าให้ฟังเด้อตอนอยู่ร้านรองเท้าว่ะ ตอนมุงเทพใหม่ย่านก็ย่านพี่น้องเอ้ย ขนาดเห็นเราพ่อแท้ ยังคิดว่าเป็นตำรวจยังว่าอยู่ เพื่อมีประสบการณ์แชร์ให้ฟังเลยเอ้ยคอมเมนต์มาดังลานเด้อ มาบอกสู่กันพัง บ่น่าสิเว้า ประสบการณ์บ่น่าให้ฟังก่อน เฒ่าแก่ใส่ไปซื้อบัตรโทรศัพท์พี่น้อง บัตรเติมเงิน อยู่เซเว่น ตอนอยู่ ห้างก๋วยเตี๋ยวห่าง เซเว่นยังบ่เคยไป ย่านตำรวจ ไปแซ่ก็บ่เป็นตอนนั้น แน่กะย่านแน่ ขี้ย่านว่าไงซะ พอมาอยู่นำไกลๆเอื้อยแล้วก็ อยากไปเซเว่นเองบัดนี้ อยู่ได้กับปีเลยเด้ มาเฒ่าแก่ก็เลยใส่ว่า ซื้อโทรศัพท์บัตรโทรศัพท์ให้หน่อยบัตรเติมเงินให้หน่อยเห็นวะ ว่ายเว้ย เขาก็ไปอยู่แล้วหมอหน้าก็ไปอยู่แล้วไปเซเว่นเขาเซเว่นครั้งแรก ตื่นเต้นพี่น้อง ซ้ำหน่อยยังอยู่เนาะ พออยู่บ้านนอกก็เคยแต่เขาป่าบ่เคยเขาเซเว่นจักเถื่อ เขาไป ไปทางเขาบอก บอกให้ไงไปส้มบ้าไงเออนะ คำว่า อะไรรูปโทรศัพท์หน่อยครับ ขอบัตรขอซื้อบัตรโทรศัพท์ของเขา พนักงานในเคาน์เตอร์เขาก็ว่า เอาเป็นสลิปไหมครับ เอาเป็นสลิปไหมครับ เฮ้ยเอาเป็นสลิปไหมคะผู้หญิงเนาะคายเนาะ เขาก็ยื่นงุ้งเฮิงเติบ คิดอยู่ในใจว่ามันบอกผิดวะมันอาจจะเอิญกูก็ได้ ว่าออกมาอยู่กับช่อง เอาสลิปไหมคะวะ ห่วย คิดในใจกูมาซื้อบัตรโทรศัพท์คือจะมาขายสลิปไปกูวะ คิดในใจ เรื่องยิ่งนะพี่น้องไอ้ห่ามันชื่อว่า สร้างเรื่องก็ไม่ได้เรื่องจริงประสบการณ์จริง ตอนนั้นถ้าได้จักอีหนูอีนี่ยังเนาะมาบอกกันฟังอีซื้อ สิบกว่าปีที่แล้วครับแล้วบางทีใหม่ๆคิดในใจว่า กูมาทางบัตรโทรศัพท์ คือมาเจ้าขายสลิปไม่กูอ่ะ ไปตอบก็บอกไม่เป็นไรครับ งางออกไป ยางออกไป ไปหอนไปหอนลูกบานโทแกแกทำ น้าไป ได้ไหมแบตโทรศัพท์มาปะ ไม่ได้ครับอ่ะ ก็เลยบอกกับมึง มันมั่วกับอึ้งอ้ายมันหัน อืมที่แบบมัน ไปซื้อบัตรโทรศัพท์ก็ซ้ำสลิป ฮะเฮ้ย ผมไปซื้อบัตรโทรศัพท์ว่ะ ได้ว่ะ เอาเป็นสลิปไหมคะสลิปไหมคะ โอ้ยว่าไผสิจะเก้ามันสิมาซื้อสลิปเนาะ เขาอยู่คนงานอยู่ด้วยกันเขาว่า โอ้ยมันก็สร้างแล้วว่ะ สลิปอ่ะหมายถึงว่าบัตรเติมเงินหาแล้วค่อยเป็นสลิปสลิป เออ เป็นสลิปเงินน่ะบินเงินฮะว่ะ โอ้ยว่าไผสิจักเนาะ พี่น้องเอ้ยความบ่จักสั่นแหละ ความบ่จักพอเฮาเนาะ พี่บ้านกับบ่ยังเคยสลอกสลิป โทรศัพท์กับบ่มีใช้แต่ก่อนนี่ สลิปก็จักก็สลิปใส่แหล้วกางเกงในแหละเนาะ ไผรู้จักสลิปสลิป อ้ายเขาก็อ้ายบ่ก็เขาเซเว่นตั้ง หลายวันหลายเดือน หลังจากนั้นเขาไปอีก หลายเดือนเติบอะ จะไปเขาเซเว่นเก่าเด้ เขาเซเว่นใหม่ อันนี้เรื่องจริงได้นี่บ่ได้ใช่ว่า มาเล่าเพื่อว่าสนุกสนานนะ สนุกสนานแน่ก็แม่นแต่ว่ามันเป็นประสบการณ์จริงตอนทำในกรุงเทพใหม่ๆเนาะ ข้อยเชื่อว่าหลายคนก็คือสิฮู้ว่ามันคือสิประสบการณ์เนี่ยคือสิมีมาเนาะ เคยสิเจอ มาหลายคน แล้ว ผ่านมาหลายเดือนพี่น้อง ไปเขาอีกเซเว่นนึง ใกล้ๆกันแล้ว คิดในใจเออโอ้ย กูไปเขาแล้วเซเว่นนั่นวะอายเขา วันนี้ก็เลยไปอีกเซเว่นนึง ไป คิดว่าโอ้ยไปหาซื้อขนมก่อนนะวะซื้อขนมขบเคี้ยวก่อนนะวะ เป็นการเข้าเซเว่นครั้งที่สองในชีวิตต้องเห็นแบบห่างกันเดือน ไปเห็น มันเป็นแพ็คง่ายๆฮะ ไข่นกกระทาฮะ มันมีหกแพ็คเจ็ดแปดแพ็คเนอะจำไว้แต่ก่อนเนาะ มันก็จะแพ็คกันครับ เป็นแพ็คเป็นกล่องกันนะเป็นลุมเป็นลุมเป็นลุม ปประดาน ไปมาซื้อปั๊บเรียบร้อยคิดเงินเรียบร้อย จำอะไรไว้จากบาทตอนนั้น เอามาแกะ ซื้อแล้วเอามา ผลชีวิตปุ๊บ จับมาแกะ ปุ๊บกระปากอม อมกับแป๊กอยู่มันคือว่า มันมีรสชาติไอ้ช่าง มันมีรสชาติแบบว่า อมไปเพิ่มเติม มันก็บ่ละลายอยากกัดกับบ่อยากกัดอะไรอย่างมันอยากอมไว้เพิ่ม ไปหอดห้องคือเก่าพี่น้องเอ้ยหอดปานคือเก่า จำได้ว่าตอนนั้นตอนเที่ยงพอดีตอนนั้น เขากำลังเลิกงานกันพอดีเขาก็ไปซื้อมาเลยเนาะเขาก็มาที่เขาแล้ว เขาก็ถามว่าโหวะบ่น่าวะ โหมื้อนี้วะ ได้ไข่นกกระทามา ต้มบ่มื้อนี้วะห่วยวะ ตกใจพี่น้อง เอาจริงๆนะ อันนี้บ่ได้ บ่ได้เว้าเล่นนะ อยู่บ้านก็บ่เคยเห็นไข่นกกระทาจักเทื่อ เห็นแต่ไข่นกกระปีด นกกระจุกนกกระจิบ นกกด ไข่นกกระทาบ่เคยเห็นพี่น้อง เขาคิดว่ามันเป็นขนม ขนมไข่ขี้เกียจนะ ข้อยก็แปลกอยู่ครั้งแรกว่ามันคือว่าใหญ่กว่าบ้านกูอีกบ้านข้อยมีแต่เบ็ดซำนี่มันซำนี่ขนมไข่ขี้เกียจ มันยาวครับ ที่พี่คือว่าเป็นซำนี่โป่งซินโป่งเลย น้องเอ้ย กับบ่กล้าบอกเขาว่าบ่จัก อมอยู่ในปากดีนะครั้งแรกว่าสิแบ่งเขาอมน้ำ มาหอดบอน ว่าสิว่าว่าสิบอกเขาว่า แบ่งเขาอมมานะครั้งแรก ดีบ่บอกเขาให้เขาอมน้ำมา โคตรอ้ายเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยก็เลยตอบไปว่า เขาว่า ได้นกไข่นกกระทามาต้มบ่วะ ก็เลยตอบเขาว่าแม่นเหรอ เสียหัวพี่น้องเอ้ย มันก็นั่นมา เลยค่อยเขาเซเว่น แต่มาเดี๋ยวนี้ก็เขาก็เฮียนหูเขาจักไปเลยเนาะ มันมาแบบแล้วกูจักไปแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ มันจะมาจากนกกระทา สิมาจากสลิป กูจักหมดแหละ มือแต่ก่อน ขนาดรปภ โบกรถเนาะพวกที่ว่าโบกตลาดนะ รถในตลาดนะ บางคนเขาก็ไฟยาวๆมีมับมีมับอ่ะเขาโบกสิ ให้เขาข้ามถนนบ่อยคนเขายังตกใจพี่น้องเอ้ยงานตำรวจว่ะ ตอนนั้นท่านได้มีบัตรตอนนั้นนะ ทุกมือยังบ่ย่าน คนมัน ให้บอกว่านอกคนในเมืองเนาะ บ่จักอีซ้ำ บ่เคย เขาเซเว่น เขามาผูกในเขาในกรุงเทพนี่ได้เขาไปสิจัก ของ ไข่นกกระทาไข่นกกระทากับขนมไข่ขี้เกียจ พี่น้องบอกไปมากเลยซ้ำอ่ะพี่น้อง เมื่อกี้ไปหมดเลยสองสี่หกเจ็ด เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเต็มเลยเต็มเลย มาประเจิดใหม่ เราไปนั่งกินไปนั่ง ม้วนครับพี่น้อง เราเลือกสมัยว่าหน้ากับช่วยได้ป่ะนี่หน้ากับชิบกินไปเลยนะ กินไปเบิดเหลือเจ็ดใหม่นะพี่น้อง ว่ากินข้าวต่อเราจะไปกินข้าวแรง กินเบิดตอนนี้ก็ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวกินข้าวแรงต่อ จะกินไปเบิดนี้ข้าวแรงมันได้กินแน่นอนพี่น้องเอ้ย เอาถ้าคืนนี้ก็ สิเบิดเพียงเท่านี้เนาะบ่ได้มากบ่ได้หักก็อย่าลืม กดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนา Channel เด้อสบายดีเจอกันบ่าวนาใหม่เด้อบ๊ายบาย